ถ้าสมมุติว่าเราไม่ยอมให้เซ็กเขา แต่ว่าเขาใช้กำลังในขณะที่เราส่งเสียงดังไม่ได้ในเวลาขณะนั้น เราจะทำอย่างไรคะ
ถ้าเขาเป็นแฟนเราแล้วเขาจะทำเราแบบนั้นก่อนอื่นเราต้องบอกว่าอย่านะยังไม่ถึงเวลา
อืม
ถ้าเขาบอกว่าถ้าฉันจะทำนะแต่ทำร้องนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำทางจริงร้องจริงๆเลยร้องจริงๆแล้วถ้ายังเข้ามานะจะสอนวิธีการสุดท้าย
ด้วยการ
อยากฟังไหม แต่ตะกี้ที่ไปมาที่หนึ่งเขาบอกว่าผู้ชายก่อนจะมีเรื่องนั้นนะมักจะจูบเรา
อ๋อ
เวลาจะจูบก็ยอมให้จูบนะพอแกสอดลิ้นเข้ามากัดลิ้นให้ขาดเลย
อ๋อ
กล้าทำไหมล่ะ ไอ้นั่นแบบพอประมาณต่อมานั้นถ้าเกิดว่าเราบอกเราไม่ยอมแล้วนะอย่าทำนะยังขืนกันมาใกล้ๆเราทำไงเราก็เตรียมเข่าเราไว้
ครับ
พอเขาเปิดประตูเขาเตรียมที่จะบุกประตูเราเราก็เอาเข่ายันโครมเข้าไปตรงกลางเลย
พัวเรียบร้อยเลยเกิดอาการอุกาฟ้าเขียวแทนนะครับ
เรียบร้อย หรือไม่งั้นอีกวิธีการหนึ่งแบบนุ่มๆนวลๆนี่ต้องจำไว้นะเวลาจะข่มขืนเกิดจะมีคนข่มขืนเราเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยโดนข่มขืนโดยคนใกล้ชิดมากที่สุดบางทีอาจจะไม่ใช่แฟนหรอกอาจจะคนใกล้ๆชิดมันต้องฝึกเรื่องพวกนี้เอาไว้
อืม
เวลาแกมาเราบอกขอมือจับก่อนได้ไหมจับให้ดีๆนะแล้วบีบอย่างนี้เลย
อ๋อ
รับรองหน้าเขียวตรงนั้นเลย
ไม่รอดที่สำคัญเนี่ยพี่นพอยากเสริมนิดนึงก็คือว่าเราอย่าไปไว้ใจใครเลยนะครับอย่าไปไว้ใจแม้แต่แฟนเพราะว่าถ้าไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เนี่ยการอยู่กัน2ต่อ2มันจะเป็นการเปิดโอกาสเปิดจังหวะให้เขาอย่างมาก
ใช่แล้วพี่อนบพูดถูกมากเลยนะครับน้องๆว่าจากการสำรวจวิจัยเดี๋ยวเราพบว่าผู้หญิงจะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเนี่ยต้องมีอยู่3อย่างครบเขาเรียกว่าถ้าครบ3อย่างนี้เสร็จแน่
ครับคือ
อันที่หนึ่งคือคิดว่าเขารักเรา อันนี้เป็นอันดับหนึ่งผู้หญิงความรักอันที่สองอยู่ในบรรยากาศที่เป็นใจ
อืม
นะครับอันที่สาม ไม่รู้จะช่วยตัวเองยังไง
อ๋อ
ปฏิเสธไม่เป็นเสร็จทุกราย
ครับบางคนเนี่ยพาไปใกล้ๆเขตโรงพยาบาลห้ามส่งเสียงดังจะได้ร้องไม่ได้อันนั้นไม่ต้องกลัวนะครับกรี๊ดออกมาได้เลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวครับ ร้องให้ดังสุดชีวิต
บางคนเอาป้ายห้องสมุดมาติดไว้ก็ไม่ได้ไม่ควรนะครับอันนี้ควรจะตะโกนเข้าไว้
และน้องๆต้องจำไว้ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลกอะนะถ้าเกิดจะไม่ยอมซะอย่างยกเว้นว่าใจมันยอมแค่อ้างว่าตอนนั้นร้องไม่ได้
อืม
นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อันนั้นไม่ได้นะครับ
ครับ
อย่าใช้เขตห้ามส่งเสียงดังเป็นข้อห้ามนะครับ
ไม่ได้